เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้ มาซื้อข้าวสารทั้งหมด ห้ากระสอบด้วยกันคุณโยม อีกทั้งนะก็จะได้ไปซื้อผักผลไม้ เพื่อที่จะไปช่วยเพื่อนๆของท่านประธานจอที่จังหวัดนครนายกนะก็อนุโมทนากับญาติธรรมกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญในการซื้อนะผลไม้รากไม้ไปช่วยเหลือสัตว์ที่อยู่จังหวัดนครนายกคุณโยมนะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ
อันนี้ถุงละ
ห้าโลค่ะ
ฮัลโหล
หลวงพ่อไปทำอะไรคะใช้เยอะ
เอาไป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 ช่วยเหลือสัตว์ที่นครนายก
เอาห้าบาทไป อันนี้เท่าไหร่คะ ห้า
อ๋อโอเคอยู่เนาะถุงละห้าสิบอันนี้ดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวจะแถมให้
อันนี้เอา อ่า ห้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาแถมเนาะโอเคอ่าเอาสิบถุงจ้ะอ่าสาธุจ้ะโอเค
ถูกกว่ารถอีก
สาธุอันนี้ อันนี้เอาเอาห้าจ้ะห้าถุงจ้ะ
ห้าถุงจะแถม
จ้ะได้จ้ะ
แล้วกวางตุ้งอ่ะ
มันต้องมีแล้วจ้ะวันนี้ก็มาที่ตลาดท่านผู้ชมนะตลาดส่งของสระบุรีนะมาเจริญพรบรรดาญาติโยมวันนี้มาซื้อนะผักผลไม้นะข้าวสารห้ากระสอบจะเอาไปช่วยสัตว์ที่อยู่ที่นครนายกนะคุณโยมนะนะนะไปด้วยกันเจริญพรอ่ะก็ตอนนี้ก็ใส่เกือบเต็มรถแล้วนะคุณโยมนะนะดูโยมเลยนะอ่าอันนี้ก็เต็มรถนี้มาก็จะใส่ให้อ่าเต็มรถของคันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อผลไม้อีกคุณโยมผลไม้ยังไม่ได้ซื้อนะนะข้าวสารห้ากระสอบนะแล้วก็พร้อมพวกผักต่างๆนะที่จะนำไปช่วยเหลือสัตว์ป่าที่จังหวัดนครนายกคุณโยมนะก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกันนะคุณโยมนะญาติโยมที่จะไปนะไปเจอกันที่นครนายกได้คุณโยมนะเจริญพรนะก็อนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะแล้วก็ขออนุโมทนานะโยมโบนะช่วยเป็นสะพานบุญให้นะซึ่งก็มีคุณโยมหนุ่ยณภัทรวรรณประภาคุณโยมร่วมบุญด้วย ห้าพัน บาทนะแล้วก็คุณโยมชนินนะฝากร่วมบุญอีก ห้าพัน บาทก็อนุโมทนานะสาธุสาธุด้วยนะสาธุเดี๋ยวไปซื้อผลไม้ต่อคุณโยมเจริญพรวันนี้ก็มาซื้อพวกผลไม้นะคุณโยมนะนะไปกล้วยไปอะไรต่างๆนะไปให้สัตว์อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคุณโยมนะเจริญพรเขาชื่ออะไรนะ
ร้านโดเรมอนกล้วยปิ้งโดเรมอน
ร้านโดเรมอน กล้วยปิ้งโดเรมอนอยู่ที่ไหน
ตรงเนี้ยหน้าอ่ากสิกร
อ๋อสาธุสาธุโมทนา
ก็ที่ร้านถวายอีกสิบหวีเป็นสามสิบหวี
สาธุอนุโมทนาโยมร่วมบุญด้วยสิบหวีนะโมทนากับเจ้าของร้านขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งไปนะโยมนะนะสาธุสาธุนะโมทนา ร่วมบุญด้วยกันคุณโยมนะเจ้าของร้านนะก็ร่วมบุญด้วยสิบหวีแล้วก็มีร้านนะทำหมูปิ้ง กล้วยปิ้งทางด้านโน้นก็ร่วมบุญมาอีกยี่สิบหวีนะที่จะไปช่วย สัตว์ที่อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคุณโยมนะทุกวันที่หกวัดหนองยอใต้ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเราจะนำของไปช่วยเหลือนะสัตว์ป่าที่อยู่ที่จังหวัดนครนายกที่ที่จ๋อเคยถูกถูกขังที่นั่นโยม อันนี้ก็ ส่วนหนึ่งอยู่ในท้ายรถกระบะอีกส่วนหนึ่งอยู่ในท้ายรถเก๋งนะคุณโยมนะเพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญร่วมกันคุณโยมนะ ช่วยเราที่เราจะช่วยได้ นะหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งคุณโยมที่เราจะไปช่วยเด็กๆที่นั่นการอนุโมทนากับเจ้าภาพทุกคนทุกท่านด้วยนะนะสุขได้ล้ำธรรมได้เลิศพรได้ประเสริฐก็จงมาเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านขอเจริญพรสาธุ ส้มด้วยนะคุณโยมนะเพื่อให้ ลิงเขาจิกกินกัน ก็หลายๆอย่างคละกันนะคุณโยมเนาะพัฒนาสาธุบุญร่วมกันเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านตอนนี้ได้แล้วนะนะเต็มรถแล้วโยมนะพอก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่าใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมนะเพื่อนๆของท่านประธานจอนะที่จังหวัดนครนายกนะคุณโยมนะอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านอนุโมทนาบุญกับเจ้าของร้านนะกล้วยนะแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่ถวายยี่สิบ ยี่สิบหวีชื่ออะไรนะ
อ่าร้าน กล้วยปิ้งโดเรมอน
ร้านกล้วยปิ้งโดเรมอนร่วมบุญด้วย ยี่สิบหวีแล้วก็ร้านของคุณโยมเนี่ยชื่อว่าร้านอะไรไม่รู้
เจนิดค่ะ
ร้านเจนิดร่วมบุญกล้วยอีกสิบหวีก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคุณโยมนะเดี๋ยวเราไปช่วยเหลือสัตว์ป่าด้วยกันที่จังหวัดนครนายกนะขอเจริญพรสาธุ